สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อบตเขาปูจังหวัดพัทลุงนะครับ ครับผมงานโครงหลังคาพร้อมสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จเต็มทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับ อาคารนะครับ อาคารแล้วเสร็จจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอาคารส่วนด้านล่างจะเหลือเรื่องสนามฟุตบอลกับระบบไฟระบบตะข่ายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะเวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ ทีมงานก็ยังเร่งงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนเติมทรายนะครับ เติมทรายเสร็จเราก็จะลงเม็ดยางนะครับ ตอนนี้ช่างก็เตรียมติดตั้งประตูนะครับ ประตูทางเข้าสนามนะครับ มีสองประตูนะครับ อีกชุดหนึ่งก็แบ่งแยกไปทำไฟนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของไฮเบย์นะครับ ไฟด้านข้างก็ติดแล้วนะครับ ขึ้นไปติดแล้วก็ไฮเบย์หนึ่งโคมแล้วที่นี่มีไฮเบย์สี่ร้อยวัตต์ประมาณอ่าหกโคมครับ ติดไปแล้วโคมหนึ่งนะครับ ประกอบสายไฟแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนงานนะครับ ตัวนี้จริงๆก็จะเป็นโซ่ห้อยนะครับ แต่ว่าเรา modify ให้เป็นเหล็กนะครับ ป้องกันการโยกของโคมไฟนะครับ เวลาลมแรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอาคารเปิด อาคารในร่มก็จริงแต่เป็นอาคารเปิดไม่ใช่อาคารปิดแบบโรงงานนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ ก็ยังโรยทรายขอบสนามนะครับ ยังมีการโรยทรายด้านขอบสนามนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่สวยงามนะครับ ด้านหลังผมเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ที่นี่เป็นบรรยากาศคือสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่ม ที่มีบรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ มีภูเขาล้อมรอบ อีกไม่กี่วันก็แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ในการทำเนื่องจากฝนตก แล้วก็เป็นอาคารในร่มนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ